นะครับเราจะเรียนผูกแน่นการผูกกากบาททำยังไงรู้ว่ากากบาทก็ดูจากไม้นะครับไม้ก็จะเป็นกากบาทอย่างนี้ นะครับเป็นกากบาทเราใช้เงื่อนผูกแน่นคือกากบาท นะครับการผูกแน่นกากบาทหรือผูกแน่นประกบ2ประกบ3เราจะขึ้นต้นด้วยเงื่อนตะกรุดเบ็ด หรือว่าผูกซุงก็ได้นะครับคุณครูก็จะขึ้นตะกรุดเบ็ดให้ดูนะครับตะกรุดเบ็ดมี2แบบ แบบที่1คือเอาเชือกตัวนี้ นะครับพัน ให้เป็นรูปตัว X นะครับตะกรุดเบ็ดนะใช้ตัวสั้นเป็นตัวผูกอ้อมไปหลัง ไม้แล้วก็สอดใต้ตัว X แล้วก็ดึงให้มาชิดไม้ที่เราจะผูก แล้วก็จับมันแต่งงานหรือว่าพันนั่นแหละ แล้วก็มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็ขึ้นฝั่งนี้ แล้วก็ลงล่าง จากบนลงล่างนะครับทุกคนดูนะครับค่อยๆทำแล้วก็ดึงให้มันแน่น แล้วก็ไปฝั่งนี้ทีนี้ก็ตามเส้นเดิมไปตลอด นะครับตามเส้นเดิมไปตลอดสัก3รอบ มันไปไหนไปด้วยนะครับ ไปไหนไปด้วยนะครับช่วย2บาท ไปไหนไปด้วยช่วย2บาท นะเห็นไหม2รอบแล้วมันก็มาฝั่งนี้ จากบนลงล่าง แล้วก็ขึ้นบน แล้วก็ลงล่าง3รอบพอนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหักคอไก่ หักคอไก่ก็จะเป็นกากบาททันทีเลยนะครับหักตรงช่องกลางนี่แหละระหว่างช่องกลางนี้ ดึงให้มันแน่นด้วยนะครับ นี่ก็3รอบเช่นกัน มันจะแน่นไม่แน่นอยู่ที่หักคอไก่นะครับ3แล้วนะครับทีนี้เมื่อกี้เราขึ้นตัวแกนหลักตัวล่างก็ต้องมาจบตัวบน ตัวบนก็ทำให้เป็น กากบาทเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับเราก็จะสอดเพื่อให้จบด้วยตะกรุดเบ็ด ใช้ตัวสั้นสอดใต้ตัว X ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทะลุไปเลย แล้วก็ลูดให้มันชิดๆกันหน่อย แล้วก็ดึง นะครับ เราก็จะจบตะกรุดเบ็ดไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยนะครับเก็บเชือกไปในตัว เก็บเชือกไปในตัวนะครับ แล้วก็จบตะกรุดเบ็ด สอดตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือ ผูกกากบาท